สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคนทุกท่านนะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับวันสงกรานต์ไปแล้วใช่ไหมคะอ่าอาทิตย์นี้ก็จะสงกรานต์แล้ว เราก็มาเรียนรู้กันสองวันนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับโลกไร้พรมแดนนะคะอ่านักเรียนก็มาเจอครูเอตลอดเลย ทุกสัปดาห์เลย แต่สัปดาห์นี้มีแค่สองวันนะคะที่เราจะเรียนรู้กันก็คือโลกไร้พรมแดนก็คือยังไงคะการสื่อสารนั่นเองเออการติดต่อสื่อสารระหว่างคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งนะคะ คือการสื่อสารด้วยอะไรมั่งโทรศัพท์อ้าวอันนี้อะไรคะจดหมายอ่าเขียนถึงกันแล้วอีกอย่างก็คือโทรเลขอ่าโทรเลขนะคะ ซึ่งสามารถติดต่อจากอีกคนหนึ่งไปถึงอีกคนหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งสื่อสารมีสองแบบนะคะ ก็คือการสื่อสารฝ่ายเดียวนะคะ อย่างเช่นฟังวิทยุดูทีวีส่งอีเมลนะคะ นั่นก็คือการสื่อสารทางเดียวหรือการอ่านหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือการสื่อสารสองทาง อย่างเช่น โทรศัพท์อ่าโทรศัพท์เราสามารถพูดคุยได้นะคะ แล้วก็ทางจดหมายสามารถตอบโต้ได้ อย่างครูสอนนักเรียนตอนเนี้ยอ่านักเรียนก็สามารถดูครูได้ว่าครูพูดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการประชุมอ่าการประชุมนักเรียนเห็นไหม เวลาครูเรียกประชุม ผู้ปกครองก็สามารถรับรู้ได้ว่าครูพูดอะไรไปบ้าง เกี่ยวกับโรงเรียนเกี่ยวกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สิ่งต่างๆนี้คือการสื่อสารนะคะ และประเภทของการสื่อสารก็มีอะไร มีโทรศัพท์ มีจดหมาย มีหนังสือพิมพ์ มีทีวี มีคอมพิวเตอร์ ทุกอย่างนี้คือประเภทของการสื่อสาร และวิธีสื่อสารเป็นไงคะ พูดคุยกันทางโทรศัพท์ เออ ดูอะไร วิดีโอคอลก็สามารถตอบโต้กันได้แล้วทางโทรศัพท์นะคะ โดยที่ทั้งอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศคุยหากันได้หมดเลยนะคะ นี่คือการสื่อสารนะคะ นักเรียนจำไว้นะ แล้วระวังตัวในช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะ อย่าลืมพกแมสไปตลอดใส่แมสตลอดเลยนะคะ แม้กระทั่งการเล่นสงกรานต์นะคะ คุณครูขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ